ชาวราศีกันย์นะคะ คนที่มีคู่มีแฟนแต่งงานแล้ว ไพ่ใบแรกคุณได้ Four Wands Wheel of Fortune Three of Cups แล้วก็ไพ่ Four of Pentacles นะคะ ไพ่สี่ใบเนี้ย เท่าที่แม่หมอดูนะคะ คนที่มีคู่มีแฟนแต่งงานแล้วนะคะ ความรักค่อนข้างมั่นคง บางคนเนี่ยมีโอกาสได้ไปทานเลี้ยงในหมู่เพื่อนฝูง ของแฟนของญาติของสามีหรือของตัวเราเองก็เป็นไปได้เหมือนกัน มีการรวมญาติรวมเพื่อนอะไรแบบนี้นะคะ มีการกินเลี้ยงเฮฮาปาร์ตี้มีความสุขดีนะคะ แล้วก็ค่อนข้าง concern เรื่องเงินนิดนึง อาจจะมีการคุยกันเรื่องค่าใช้จ่าย โดยเฉพาะคนที่มีลูกมีบุตรนะคะ อาจจะคุยว่าเอ้ยปีนี้คือเราต้อง save นะสถานการณ์การเมืองหรือสถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยมันไม่ค่อยดี เราจะต้องประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ บางคนก็มี plan ที่จะซื้อบ้านใหม่นะคะ Wheel of Fortune ขึ้นแบบนี้อาจจะมีการคุยกันในครอบครัวว่า เอ๊ะ เราอยากจะซื้อบ้านขยับขยายไหมแต่บางคนมีบ้านอยู่แล้วอาจจะอยากซื้อคอนโดเพิ่มเติม หรือบางคนเนี่ยมีเกณฑ์คุยกันเรื่องทรัพย์สินเงินทอง เช่น อยากจะเอาบ้านไปปล่อยเช่าไหม หรืออยากจะปล่อยขายที่ขายทางเอาเงินมาดูแลครอบครัวอะไรประมาณนี้นะคะ โดยภาพรวมเนี่ยคุณได้ไพ่ใบแรกเป็น Four of Wands ความรักมั่นคงไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก ถ้ามีปากเสียงกันก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ไม่ได้มีจุกจิกอะไรมากมายนะคะ อย่างไรก็ตามความรักดีแม่หมอก็ไม่ต้องทายอะไรมาก ขอให้ชาวราศีกันย์โชคดีค่ะ ชาวราศีกันย์คนที่ยังเป็นโสดอยู่หรือคนที่มีคนคุยแต่ยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกัน ไพ่ใบแรกคุณได้ Three of Wands The High Priestess Knight of Wands แล้วก็ไพ่ King of Swords นะคะ เท่าที่แม่หมอดูเนี่ย ถ้าที่ผ่านมานะคะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดเป็นคนที่มีคนคุยนะคะ แต่ยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกันนะคะ แม่หมอต้องขอเตือนนิดนึงเนาะว่าคุณอาจจะมีความลุ่มหลงเขาค่อนข้างเยอะ High Priestess ขึ้นนะคะ โดยเฉพาะคุณผู้ชายชาวราศีกันย์บางทีเนี่ยไปตกหลุมรักนะคะ คนที่เขาแบบมีเสน่ห์อะออร่าหน้าตาดีแต่งตัวดีขาวสวยหมวยเอ็กอะไรประมาณแบบนี้นะคะ เรียกว่าถูกใจหุ่นถูกใจคุณอะมองปุ๊บแบบเซ็กซ์แอปเพลสูงอะไรแบบนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์นะคะ ตรงนี้แม่หมออยากจะให้ขอให้ดึงสติคุณกลับมานิดนึงนะคะ ยังไงก็ตามคุณต้องตรวจสอบประวัติเขาก่อนนะคะว่าเขาอะไรยังไงโอเค ตกหลุมรักคุณตกหลุมรักได้แต่อย่าลุ่มหลงนะคะ บางคนเนี่ยตกหลุมรักมากๆ แบบว่าลุ่มหลงมากๆเขาขออะไรให้หมดเลยอะไรแบบนี้นะคะยังไงก็ตามเนี่ยแม่หมออยากจะให้คุณดูตรงนี้ให้ดีๆนะคะ ถามว่ามีเกณฑ์ที่จะสมหวังในเดือนนี้ไหมณตอนนี้แม่หมอมองว่ายังเป็นความลุ่มหลงอยู่ เดี๋ยวรอเดือนหน้าอีกทีว่ามีไพ่ความรักดีๆขึ้นไหมนะคะสำหรับคนที่มีคนคุยแต่ยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกัน ส่วนคนที่ยังเป็นโสดอยู่ถามว่ามีโอกาสมีคนเข้ามาไหมก็มีนะคะ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะ คนที่มีโอกาสเข้ามาในชีวิตของชาวราศีกันย์คนโสดเนี่ยคนแรกนะคะ มีลักษณะเป็น Knight of Wands Knight of Wands เนี่ยจะเป็นเซลล์ก็ได้ บางคนเนี่ยถ้าเกิดมีกิจการส่วนตัวเขาก็อาจจะมีกิจการที่ต้องไปดูแลในหลาย ๆ ที่เป็นคนที่ต้องเดินทางบ่อยนะคะ เช่นทำธุรกิจอยู่กรุงเทพแต่ก็เปิดร้านมากมายเลยอยู่ที่ต่างจังหวัดต้องเดินทางไปมานะคะ หรือบางคนเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะคบคนต่างชาติก็ได้ Knight of Wands นะคะคนจากทางไกลอ่ะคือมีระยะทางเป็นตัวบ่งบอกนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยอายุก็ไล่รุ่นราวคราวเดียวกับคุณ หรือมีหน้าที่เป็นตัวแทนนายหน้า ตัวแทนจำหน่ายเป็นเซลล์อะไรแบบเนี้ยนะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณ หรืออีกประเภทหนึ่งเป็น King of Swords พวกนี้จะเป็นพวก engineer นะคะ พวกวิศวกรนายช่าง พวกนี้มีโอกาสเป็นคนพูดจาตรงๆโผงผาง คิดยังไงก็พูดแบบนั้นแบบเนี้ยยอมหักไม่ยอมงอเข้ามาในชีวิตของคุณได้นะคะ หรืออีกทางหนึ่งนะคะ มีกองเชียร์ชาวราศีกันย์ Three of Wands ขึ้นนะคะ อาจจะเจอกันจากการติดต่อประสานงานคือเป็นคนรู้จักกันก่อนนะคะ หรือบางคนเนี่ยติดต่อประสานงานแล้วเจอกัน แล้วก็มีเพื่อนแนะนำบางคนมีกองเชียร์คือมีเพื่อนสนับสนุนแนะนำมาให้รู้จักกันก็เป็นไปได้ ยังไงก็ตามเนี่ยไพ่ความรักมันอาจจะยังไม่ได้สมหวังในช่วงครึ่งปักหลังของมกราคม แต่แม่หมอก็ไม่อยากให้ปฏิเสธ ในเมื่อเรามีคนเข้ามาคุยคุณก็คุยไปก่อนนะคะ เพียงแต่ต้องระมัดระวังตัวคือ ไว้ง่าย คือความลุ่มหลงเนี่ยมันอาจจะทำให้เราตาบอดในบางสิ่งบางอย่าง เราอาจจะมองว่าเขาดีไปทั้งหมด คุณขอให้คุณมีสติในการคบใคร ไม่ว่าจะเป็นคนโสดสนิท หรือเป็นคนที่มีคนคุยแต่ยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกันก็ดี แม่หมออยากจะให้คุณมีสติเอาสติมาอยู่กับตัวดูว่าข้อบกพร่องของคนคนนั้นเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ไม่ใช่มองแล้วทุกอย่างสวยหรูไปหมด มันไม่มีในโลกนี้นะคะ อย่างก็ตามเนี่ยมันเพิ่งเริ่มดูกัน หรือว่ามีคนเข้ามาให้คุณพิจารณาคุณก็ดูไปก่อน แต่จะต้องมีสติอยู่กับตัวอย่าลุ่มหลงให้มันเยอะนะคะ ขอให้ชาวราศีกันย์สมหวังในความรักทุกคนเลยค่ะ โชคดีค่ะ